ความผันผวนทางการเมืองไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่สนามรบ แต่กำลังลุกลามเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจอย่างรุนแรง สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตามแนวชายแดนตะวันตกของประเทศไทยในขณะนี้เนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่ความโกลาหลจากการสู้รบที่ยืดเยื้อ แต่คือการปฏิวัติทางการเงินครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษเมื่อรัฐฉานและกอทูเล ดินแดนยุทธศาสตร์ที่เคยเป็นสมรภูมิเลือดอันยาวนานได้ประกาศจุดยืนที่สั่นสะเทือนไปถึงขั้วอำนาจโลกด้วยการทิ้งเงินดอลลาร์สหรัฐที่เคยเชื่อกันว่าเป็นสกุลเงินที่ปลอดภัยที่สุด และหันมาประกาศใช้เงินบาทของไทยเป็นสกุลเงินหลักอย่างเต็มตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือสัญญาณชัดเจนว่าพญาราชสีห์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างประเทศไทย กำลังแผ่อิทธิพลเหนือดินแดนเพื่อนบ้านอย่างเบ็ดเสร็จ ทั้งในมิติการเมืองการทหาร และที่สำคัญที่สุดคือมิติทางเศรษฐกิจย้อนกลับไปในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาสถานการณ์ในประเทศเมียนมาได้ดิ่งลงสู่จุดวิกฤตที่ไม่อาจหวนคืนได้อีกต่อไป ค่าเงินจ๊าตกลงสู่เหวเร็วกว่าที่ใครจะคาดคิดในขณะที่เงินดอลลาร์สหรัฐเริ่มหาได้ยากยิ่งและมีความผันผวนจนไม่สามารถใช้เป็นฐานในการค้าขายได้อีก ความเชื่อมั่นในระบบธนาคารของรัฐบาลทหารเนปิดโอพังทลายลงอย่างสิ้นเชิงทำให้ผู้นำในเขตรัฐฉานและกองกำลังชาติพันธุ์ในกอทูเลต้องตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์เพื่อรักษาความอยู่รอดของประชาชนและการขับเคลื่อนกองทัพของพวกเขา การประกาศใช้เงินบาทไทยไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของความสะดวกในการซื้อขายชายแดน แต่มันคือการประกาศเอกราชทางเศรษฐกิจจากรัฐบาลกลางเมียนมาและเป็นการผูกโยงชะตากรรมของดินแดนเหล่านี้เข้ากับเสถียรภาพของประเทศไทยอย่างถาวรนักวิเคราะห์ด้านภูมิรัฐศาสตร์มองว่าเหตุการณ์นี้คือชัยชนะที่ไร้เสียงปืนของไทยเพราะเมื่อสกุลเงินบาทกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่ไหลเวียนอยู่ในรัฐฉานและกอทูเล นั่นหมายความว่าประเทศไทยสามารถควบคุมอำนาจซื้อและกลไกตลาดในพื้นที่เหล่านั้นได้โดยปริยายพ่อค้าแม่ค้าในตลาดไปจนถึงระดับนายพล ผู้คุมกองกำลังต่างยอมรับว่า ในนาทีนี้เงินดอลลาร์ไร้ค่าเมื่อเทียบกับธนบัตรไทยที่มีค่าความมั่นคงสูงกว่าในสายตาของคนในพื้นที่ความเคลื่อนไหวนี้นำไปสู่การที่ไทยเข้าไปมีบทบาทในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์อย่างที่โลกต้องจับตามอง ไม่ว่าจะเป็นแหล่งพลังงานมหาศาลหรือเหมืองอัญมณีล้ำค่าที่เคยเป็นขุมทรัพย์หล่อเลี้ยงสงครามมาเนิ่นนาน บัดนี้ทรัพยากรเหล่านั้นกำลังถูกแปรสภาพเป็นมูลค่าในรูปของเงินบาทและไหลเข้าสู่ระบบการค้าของไทยอย่างต่อเนื่องความเด็ดขาดของกองทัพไทยตามแนวชายแดนที่มีการตรึงกำลังอย่างเข้มแข็งผนวกกับความสามารถในการรักษาความมั่นคงทางการเงินทำให้ไทยกลายเป็นที่พึ่งเพียงหนึ่งเดียวในสายตาของกลุ่มชาติพันธุ์ ขณะที่มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาได้แต่เฝ้ามองอิทธิพลของเงินดอลลาร์ที่ลดถอยลงในภูมิภาคนี้ และจีนที่พยายามแทรกซึมผ่านเส้นทางสายไหมก็ต้องเผชิญกับกำแพงเงินบาทที่แข็งแกร่งเกินกว่าจะทลายได้ ง่ายๆปฏิบัติการในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การค้าขายทั่วไป แต่มันคือการวางรากฐานเชิงยุทธศาสตร์ที่ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางอำนาจใหม่ที่คุมทั้งกระแสเงินและกระแสพลังงานในดินแดนตะวันตกอย่างสมบูรณ์แบบ ความเงียบสงัดของดอลลาร์ในป่าลึกของรัฐฉานและกอทูเลคือเสียงตะโกนแห่งชัยชนะของเงินบาทไทยที่กำลังเริ่มต้นยุคสมัยใหม่แห่งอิทธิพลเหนือพรมแดนอย่างที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธท่ามกลางซากปรักหักพังของระบบเศรษฐกิจในเนปิดอร์สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาทดแทนคือโครงสร้างทางการเงินใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่าตัวเมื่อเงินจ๊าตของเมียนมากลายเป็นเพียงเศษกระดาษที่ไร้ค่าจากการเฟ้ออย่างรุนแรงมากกว่าหนึ่งร้อยเท่าในช่วงเวลาไม่กี่ปีและเงินดอลลาร์สหรัฐที่เคยเป็นสรณะของเหล่านายทุนกลับถูกจำกัดด้วยมาตรการคว่ำบาตรและการเข้าถึงเงินสดที่ยากลำบากภาวะสุญญากาศทางการเงินนี้เองที่ทำให้เงินบาทไทยก้าวเข้ามาเติมเต็มอย่างสมบูรณ์แบบในเขตอิทธิพลของรัฐฉานและกอทูเลการใช้เงินบาทไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่การซื้อขายอุปโภคบริโภคในตลาดสดเท่านั้นแต่มันได้ขยายตัวเข้าสู่ระบบการบริหารราชการแผ่นดินของกลุ่มชาติพันธุ์อย่างเต็มรูปแบบตั้งแต่การจ่ายเงินเดือนทหารการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ไปจนถึงการจัดเก็บภาษีผ่านด่านชายแดน ทุกตัวเลขถูกคำนวณเป็นสกุลเงินบาทไทยทั้งหมด นี่คือปรากฏการณ์ที่นักเศรษฐศาสตร์การเมืองเรียกว่าการยึดครองพื้นที่ผ่านอธิปไตยทางการเงินซึ่งมีความแยบยลและทรงพลังยิ่งกว่าการใช้กำลังทหารเข้ายึดครองพื้นที่เสียอีกหัวใจสำคัญที่ทำให้เงินบาทกลายเป็นเจ้าเหนือหัวในดินแดนเหล่านี้คือความเชื่อมั่นที่ไม่มีสั่นคลอนต่อเสถียรภาพของธนาคารแห่งประเทศไทย ในขณะที่ธนาคารกลางเมียนมาล้มละลายในทางปฏิบัติความมั่งคั่งมหาศาลจากทรัพยากรธรรมชาติที่รัฐฉานและกอทูเลถือครองอยู่ จึงต้องหาที่พักพิงที่ปลอดภัยที่สุดแหล่งแร่อัญมณีล้ำค่าอย่างหยกและทับทิมน้ำงามซึ่งเป็นสินค้าส่งออกอันดับต้นๆของโลกที่เคยถูกผูกขาดโดยกลุ่มทหารเมียนมาบัดนี้ถูกระบายออกสู่ตลาดโลกผ่านช่องทางตามแนวชายแดนไทยโดยมีพ่อค้าชาวไทยและนักลงทุนต่างชาติเป็นตัวกลางกระบวนการเหล่านี้ทำให้เงินบาทกลายเป็นไม้บรรทัดเพียงหนึ่งเดียวที่ใช้กำหนดมูลค่าของสมบัติชาติเหล่านี้เมื่อทรัพยากรเหล่านี้ถูกตีราคาเป็นเงินบาทและเปลี่ยนมือในเขตอิทธิพลของไทย นั่นหมายความว่าไทยสามารถควบคุมต้นทุนและทิศทางของตลาดอัญมณีโลกได้อย่างเบ็ดเสร็จโดยไม่ต้องออกแรงขุดเองแม้แต่น้อยยิ่งไปกว่านั้นการประกาศใช้เงินบาทอย่างเป็นทางการในพื้นที่เหล่านี้ยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อยุทธศาสตร์พลังงานของภูมิภาครัฐฉานและพื้นที่ใกล้เคียงเป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำสายใหญ่และมีศักยภาพในการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำมหาศาล รวมถึงเส้นทางการลำเลียงก๊าซธรรมชาติที่สำคัญเมื่อโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ถูกดูแลและปกป้องโดยกองกำลังชาติพันธุที่หันมาสวามิภักดีต่อระบบเงินบาทไทย ความมั่นคงทางพลังงานของไทยจึงได้รับการประกันโดยอัตโนมัติการเจรจาในระดับลับๆระหว่างผู้นำกองกำลังกับตัวแทนกลุ่มทุนพลังงานมักจะจบลงด้วยข้อตกลงที่ใช้เงินบาทเป็นตัวตั้ง ทำให้ไทยสามารถเข้าถึงแหล่งพลังงานในราคาที่ต่ำกว่าตลาดโลก และยังสามารถใช้เงินบาทเป็นเครื่องมือในการกดดันหรือสนับสนุนกลุ่มการเมืองต่างๆในพื้นที่ได้ตามต้องการ นี่คือการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ทางการเงินที่เปลี่ยนให้รัฐกันชนกลายเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษของไทยในทางพฤตินัย ในสายตาของประชาชนในรัฐฉานและกอทูเล เงินบาทไทยไม่ใช่เพียงแค่สื่อกลางการแลกเปลี่ยน แต่มันคือสัญลักษณ์ของความหวังและการมีชีวิตรอดในวันที่ระเบิดร่วงหล่นจากน่านฟ้าและโรงงานหยุดผลิตลงสิ่งเดียวที่ยังคงซื้ออาหารยาและที่พักพิงได้ก็คือธนบัตรไทยที่มีรูปพระมหากษัตริย์ไทย ความผูกพันทางจิตวิทยาและเศรษฐกิจที่ลึกซึ้งนี้ทำให้ความพยายามใดๆของรัฐบาลทหารเมียนมา ที่จะนำเงินจ้าตกกลับมาใช้อีกครั้งกลายเป็นเรื่องเพ้อฝัน อิทธิพลของเงินบาทได้หยั่งรากลึกลงไปในระดับวัฒนธรรมการค้าจนแม้แต่เด็กตัวเล็กๆในป่าลึกก็รู้จักมูลค่าของเหรียญสิบบาทมากกว่าธนบัตรใบละ หนึ่งพัน จ๊าด้วยซ้ำปฏิบัติการไร้เสียงปืนนี้กำลังทำให้แผนที่เศรษฐกิจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เปลี่ยนไปตลอดกาล โดยมีประเทศไทยนั่งอยู่บนบัลลังก์ของผู้คุมกฎการเงินเหนือดินแดนที่รุ่มรวยที่สุดในเชิงทรัพยากรของเพื่อนบ้านความลึกซึ้งของยุทธศาสตร์ การใช้เงินบาทเป็นอาวุธในครั้งนี้ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่ระดับการค้าปลีกหรือการซื้อขายทรัพยากรเท่านั้น แต่มันได้กลายเป็นกำแพงล่องหนที่ปกป้องความมั่นคงตามแนวชายแดนของประเทศไทยอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อกองกำลังชาติพันธุ์ในรัฐฉานและกอทูเลหันมาใช้เงินบาทพวกเขาไม่ได้เพียงแค่เปลี่ยนสกุลเงินแต่พวกเขาได้เปลี่ยนเข็มทิศทางยุทธศาสตร์มาหาประเทศไทยโดยสมบูรณ์ ในแง่ของการทหาร การที่ทหารกองกำลังป้องกันตนเองเหล่านี้มีเงินบาทในกระเป๋า หมายความว่าพวกเขาสามารถเข้าถึงปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็นจากฝั่งไทยได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นอาหารยารักษาโรคหรืออุปกรณ์สื่อสาร ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนมีคุณภาพและเสถียรภาพมากกว่าสิ่งที่ได้รับจากเนปิดอว์หลายเท่าตัวส่งผลให้ขวัญและกำลังใจของกองกำลังตามแนวชายแดนที่หันมาเป็นพันธมิตรกับไทยนั้นมีความเข้มแข็งและยั่งยืนกว่าฝ่ายตรงข้ามที่ยังต้องทนใช้เงินจ๊าที่ไร้ค่ายุทธวิธีนี้ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นผู้ถือไพ่เหนือกว่าในทุกมิติของการเจรจาสันติภาพและการจัดสรรผลประโยชน์ในภูมิภาค รัฐบาลทหารเมียนมาพยายามอย่างหนักที่จะกู้สถานการณ์ด้วยการออกมาตรการบังคับให้ใช้เงินจ๊าดในการทำธุรกรรมชายแดนแต่ในทางปฏิบัติกลับไม่มีใครปฏิบัติตามเพราะแม้แต่ข้าราชการและทหารของเมียนมาเองที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวตะเข็บชายแดนเนี่ยต่างก็พยายามลักลอบแลกเปลี่ยนเงินเดือนของตนเองให้กลายเป็นเงินบาทไทยเพื่อรักษาอำนาจซื้อไว้ การที่เงินบาทสามารถแทรกซึมเข้าไปในระบบเส้นเลือดใหญ่ของคู่ขัดแย้งได้เช่นนี้ถือเป็นความสำเร็จในเชิงจารกรรมเศรษฐกิจที่ร้ายกาจที่สุดเพราะมันบ่อนทำลายอำนาจการปกครองของรัฐบาลทหารเมียนมาจากภายใน ทำให้คำสั่งจากศูนย์กลางเนปิดโอ กลายเป็นเพียงเสียงที่ไม่มีใครฟัง เมื่อท้องของทหารและครอบครัวของพวกเขาฝากไว้กับค่าเงินของเพื่อนบ้าน ในขณะเดียวกัน การควบคุมทรัพยากรธรรมชาติผ่านระบบเงินบาท ก็ได้ขยายวงกว้างไปถึงโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ พื้นที่รัฐฉาน และกอทูเลนั้นเต็มไปด้วยแหล่งแร่ที่หายาก และมีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่ การที่นักลงทุนต่างชาติที่ต้องการเข้าถึงทรัพยากรเหล่านี้ ต้องหันมาทำธุรกรรมผ่านระบบการเงินของไทย ทำให้ไทยกลายเป็นประตูด่านสุดท้ายที่คัดกรองผลประโยชน์ ก่อนจะส่งออกสู่ตลาดโลก ความมั่นใจในระบบธนาคารไทยทำให้เกิดการไหลเข้าของเงินทุนที่หมุนเวียนอยู่รอบชายแดน ซึ่งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดชายแดนไทย ให้เติบโตอย่างก้าวกระโดด กลายเป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้าและการเงินที่สำคัญของภูมิภาคอินโดจีน โดยมีรัฐฉานและกอทูเลเป็นฐานการผลิต และแหล่งวัตถุดิบที่ถูกผนวกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทานไทยอย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้อิทธิพลของเงินบาทไทยยังทำหน้าที่เป็นเครื่องมือในการลดอิทธิพลของมหาอำนาจภายนอก โดยเฉพาะจีนที่พยายามขยายอิทธิพลผ่านสกุลเงินหยวนในพื้นที่ภาคเหนือของเมียนมา การที่กลุ่มชาติพันธุ์ทางตอนใต้และตะวันออกเลือกใช้เงินบาทเป็นหลักทำให้เกิดการคานอำนาจระหว่างเงินบาทและเงินหยวน ซึ่งไทยสามารถใช้จุดนี้เป็นแต้มต่อในการเจรจาระดับพหุภาคีเพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติได้อย่างชาญฉลาด ทุกย่างก้าวของการเคลื่อนไหวทางการเงินในดินแดนเหล่านี้ จึงถูกจับตามองโดยหน่วยงานความมั่นคงและเศรษฐกิจของไทยอย่างใกล้ชิด เพราะนี่ไม่ใช่แค่การช่วยเพื่อนบ้านให้มีระบบการเงินที่เสถียร แต่คือการวางแผนยึดครองพื้นที่ทางเศรษฐกิจที่ทำให้ไทยกลายเป็นมหาอำนาจตัวจริง ในดินแดนตะวันตกที่เต็มไปด้วยขุมทรัพย์และพลังงานอย่างไม่มีใครเทียบได้ ลึกลงไปในรายละเอียดของอาณาจักรพลังงานที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าทึบและหุบเขาของรัฐฉานและกอทูเล เราจะพบว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้ซื้อพลังงานรายใหญ่เท่านั้น แต่ได้กลายเป็นผู้คุมกฎของระบบสาธารณูโภคทั้งหมดในดินแดนเหล่านี้ไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อการใช้เงินบาทกลายเป็นระเบียบปฏิบัติใหม่ การทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้าจากเขื่อนพลังน้ำตามลำน้ำสาละวินและกิ่งก้านสาขาของมัน จึงถูกผูกมัดด้วยมูลค่าของเงินบาทไทยอย่างถาวร ความน่าสนใจอยู่ที่ว่าโครงการเหล่านี้ไม่ได้พึ่งพาการกู้ยืมเงินในรูปของดอลลาร์สหรัฐเหมือนในอดีตอีกต่อไป แต่นักลงทุนและกลุ่มกองกำลังเจ้าของพื้นที่เลือกที่จะทำธุรกรรมผ่านสถาบันการเงินของไทยโดยตรง เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนและความผันผวนของตลาดโลก สิ่งนี้ทำให้ประเทศไทยสามารถรักษาต้นทุนทางพลังงานให้ต่ำและมั่นคง ในขณะที่ดินแดนเพื่อนบ้านได้รับความเจทรินในรูปของโครงสร้างพื้นฐานที่หล่อเลี้ยงด้วยหยาดเหงื่อและทรัพยากรของพวกเขาเอง แต่ถูกคำนวณมูลค่าเป็นตัวเงินบาทไทย ทุกกระเบียดนิ้ว ในส่วนของขุมทรัพย์อัญมณีที่โลกหลงไหล ไม่ว่าจะเป็นทับทิมสยามที่หาได้ยากหรือหยกเขียวมรกตน้ำงามจากเหมืองในรัฐฉาน บัดนี้เส้นทางการค้าไม่ได้มุ่งหน้าสู่ตลาดประมูลในย่างกุ้งหรือมัณฑะเลย์อีกต่อไป แต่กระแสของล้ำค่าเหล่านี้กลับไหลบ่าข้ามพรมแดนเข้าสู่ตลาดแม่สอดจังหวัดตาก และตลาดแม่สายจังหวัดเชียงราย ราวกับสายน้ำที่ไม่มีวันหยุดนิ่ง นายทุนอัญมณีรายใหญ่จากทั่วโลกต่างรู้ดีว่าหากต้องการครอบครองสมบัติเหล่านี้ พวกเขาต้องพกเงินบาทไทยมาเจรจาเท่านั้น เพราะกลุ่มผู้ควบคุมเหมืองและกองกำลังในพื้นที่กอทูเลและรัฐฉาน ไม่ยอมรับพันธบัตรหรือสกุลเงินต่างชาติอื่นๆ ที่มีความเสี่ยงในการถูกอายัดหรือติดตามโดยรัฐบาลเมียนมา การที่ไทยควบคุมจุดยุทธศาสตร์ทางการค้าอัญมณีเหล่านี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการเจียระไนและการส่งออกอัญมณีติดอันดับหนึ่งในห้าของโลก โดยอาศัยวัตถุดิบมหาศาลที่ถูกแลกเปลี่ยนด้วยเงินบาทไทยเพียงไม่กี่หมื่นล้านบาทต่อปี ซึ่งถือเป็นกำไรมหาศาลในเชิงยุทธศาสตร์ที่หาจากไหนไม่ได้อีกแล้ว การที่เงินบาทไทยเข้าไปคุมทั้งระบบพลังงานและอัญมณีเช่นนี้ ส่งผลให้เกิดการพึ่งพาทางเศรษฐกิจที่ตัดขาดไม่ได้ ประชาชนในรัฐฉานและกอทูเล เริ่มมองว่าการมีเงินบาทในมือนั้นอุ่นใจกว่าการมีทองคำหรือที่ดินเสียอีก เพราะเงินบาทสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าที่ให้ความสว่างในบ้าน เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องจักรการเกษตร และเป็นยาที่ช่วยชีวิตคนในยามเจ็บป่วย ความผูกพันที่แน่นแฟ้นนี้ถูกถักทอผ่านระบบการเงินที่ไทยวางโครงข่ายไว้อย่างรัดกุม จนกระทั่งเงินดอลลาร์สหรัฐที่เคยยิ่งใหญ่ในภูมิภาคนี้ กลายเป็นเพียงสกุลเงินที่ใช้สำหรับเก็บออมในระยะยาว แต่ไม่สามารถนำมาใช้จ่ายจริงในชีวิตประจำวันได้ ความไร้ค่าของดอลลาร์ในพื้นที่นี้ไม่ใช่เพราะมันไม่มีค่าในตัวเอง แต่เป็นเพราะมันไม่สามารถตอบโจทย์ความรวดเร็วและความคล่องตัวในตลาดที่มีไทยเป็นผู้กำหนดกติกาแต่เพียงผู้เดียว ภาพที่ปรากฏชัดเจนที่สุดคือการที่ประเทศไทยสามารถชี้นำทิศทางของเศรษฐกิจชายแดน ให้เป็นไปตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติของไทยเองได้ โดยไม่ต้องผ่านการขออนุญาตจากรัฐบาลกลางในเนปิดอร์ เมื่อพลังงานและทรัพยากรธรรมชาติถูกบริหารจัดการด้วยระบบเงินบาท ความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ของไทยในฝั่งตะวันตกจึงมีความแข็งแกร่งประดุจจากกำแพงเหล็กกล้า ที่ไม่มีใครสามารถทลายลงได้ด้วยการทูตหรือการสงครามแบบเดิมๆอีกต่อไป นี่คือยุคสมัยที่อธิปไตยทางการเงินของไทยได้ขยายพรมแดนออกไปไกลกว่าเส้นเขตแดนทางภูมิศาสตร์ และกำลังกลืนกินผลประโยชน์มหาศาล เข้าสู่หัวใจของเศรษฐกิจไทยอย่างแยบยลและมั่นคงที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ เมื่อกระบวนการกลืนกลายทางเศรษฐกิจดำเนินมาถึงจุดที่ระบบดิจิทัลเข้ามามีบทบาท ความล้ำสมัยของเทคโนโลยีทางการเงินจากประเทศไทยก็ได้ กลายเป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญที่ปิดจุดอ่อนและช่องว่างของพรมแดนธรรมชาติอย่างสิ้นเชิง ในปัจจุบันเราไม่ได้เห็นเพียงแค่การหอบธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาทข้ามแม่น้ำสาละวินหรือแม่น้ำเมยเท่านั้น แต่ในเขตเมืองสำคัญของรัฐฉานและกอทูเล เราเริ่มได้เห็นการใช้ระบบ คิว อาร์ Code และแอปพลิเคชันธนาคารของไทยในการชำระค่าสินค้าและบริการอย่างแพร่หลาย ตั้งแต่ร้านกาแฟในเมืองเล็กๆ ไปจนถึงการทำธุรกิจขนส่งขนาดใหญ่ ความสะดวกสบายและความรวดเร็วนี้ทำให้เงินจ๊าดของเมียนมากลายเป็นของโบราณที่ไม่มีใครอยากแตะต้อง ในขณะที่เงินดอลลาร์สหรัฐต้องเผชิญกับขั้นตอนการตรวจสอบที่ยุ่งยากและการหักส่วนต่างราคาที่สูงลิ่ว ระบบธนาคารพาณิชย์ของไทยได้กลายเป็นกระดูกสันหลังทางการเงินที่ค้ำจุนชีวิตประจำวันของพลเรือนและนักรบกลุ่มชาติพันธุ์ไปโดยปริยาย การเชื่อมต่อทางเทคโนโลยีนี้คือการผนวกเอาพื้นที่ทางเศรษฐกิจของเพื่อนบ้านเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศการเงินไทยอย่างถาวร นักยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงระบุว่านี่คือแผนการที่แยบยลที่สุดในการสร้างเขตอิทธิพลใหม่ เพราะเมื่อประชาชนในพื้นที่เหล่านี้มีบัญชีเงินฝาก มีการทำธุรกรรมและมีการออมเงินในรูปของสกุลเงินบาท ความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งของเขตเศรษฐกิจไทยจะฝังรากลึกยิ่งกว่าการโฆษณาชวนเชื่อใดๆ สิ่งนี้ส่งผลให้ประเทศไทยมีอำนาจต่อรองในการควบคุมทิศทางการเคลื่อนย้ายทรัพยากรธรรมชาติอย่างเบ็ดเสร็จ เมื่อเหมืองแร่และแหล่งพลังงานไฟฟ้าจำเป็นต้องใช้ระบบการเงินไทยในการจ่ายเงินเดือนและจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ อิทธิพลของไทยจึงฝังตัวอยู่ในทุกอณูของการผลิต พลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้จากพื้นที่เหล่านี้จึงเปรียบเสมือนสมบัติของไทยที่ฝากไว้ในดินแดนเพื่อนบ้าน และอัญมณีล้ำค่าที่ถูกขุดขึ้นมา ก็เปรียบเสมือนสินทรัพย์ที่รอการเปลี่ยนสภาพเป็นเงินบาทไทย เพื่อนำไปใช้สอยได้จริงในโลกยุคใหม่ ความไร้ค่าของดอลลาร์ในดินแดนนี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลผลิตจากการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินที่ไทยเป็นผู้กุมบังเหียนแต่เพียงผู้เดียว ในมิติของการเมืองระหว่างประเทศ การที่รัฐฉานและกอทูเลประกาศใช้เงินบาทร้อยละร้อย คือการส่งสัญญาณเตือนไปยังรัฐบาลทหารในเนปิดอว่า อธิปไตยเหนือดินแดนที่พวกเขาอ้างสิทธินั้นเหลือเพียงแค่ในนามเท่านั้น เพราะอำนาจที่แท้จริงคืออำนาจในการกำหนดปากท้องของประชาชนได้ หลุดลอยมาอยู่ในมือของกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้ว กองกำลังชาติพันธุ์เหล่านี้ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาโครงสร้างทางเศรษฐกิจจากส่วนกลางอีกต่อไป และยังสามารถสร้างความมั่งคั่งจากการส่งออกพลังงานและทรัพยากรผ่านช่องทางของไทยได้อย่างอิสระ การเปลี่ยนผ่านนี้ทำให้บทบาทของดอลลาร์สหรัฐที่เคยเป็นตัวกลางในการแทรกแซงทางการเมืองจากมหาอำนาจตะวันตกถูกลดทอนลงไป เนื่องจากไทยสามารถใช้มาตรการทางธนาคารของตนเองในการบริหารจัดการความเสี่ยงและควบคุมเสถียรภาพตามแนวชายแดนได้โดยตรง โดยไม่ต้องรอฟังคำสั่งหรือพึ่งพาความเห็นชอบจากองค์กรระหว่างประเทศที่อยู่ห่างไกล ความเคลื่อนไหวนี้ยังสะท้อนถึงการปรับตัวของไทยในฐานะพี่ใหญ่ของภูมิภาคที่มองเห็นขุมทรัพย์และโอกาสท่ามกลางวิกฤต การเปลี่ยนรัฐกันชนที่เคยเต็มไปด้วยปัญหายาเสพติดและการสู้รบ ให้กลายเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ใช้เงินบาทเป็นสกุลเงินหลัก คือการเปลี่ยนผ่านสู่ความมั่นคงที่ยั่งยืนผ่านกลไกตลาด เมื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจถูกผูกติดอยู่กับเสถียรภาพของไทย กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆจึงมีแรงจูงใจอย่างยิ่งในการรักษาความสงบและปกป้องแหล่งทรัพยากรพลังงานและเหมืองอัญมณีเพื่อไม่ให้กระทบต่อรายได้ในรูปเงินบาทของตนเอง นี่คือการใช้เงินบาทเป็นโซ่ทองคล้องใจ ที่รัดกุมกว่าพันธสัญญาใดๆในโลกและเป็นการยืนยันว่าประเทศไทยได้กลายเป็นผู้คุมโชคชะตาของดินแดนตะวันตกอย่างสมบูรณ์แบบทั้งในฐานะผู้บริโภคพลังงานรายใหญ่ และผู้กุมกลไกการค้าอัญมณีระดับโลกที่ไม่มีใครสามารถมองข้ามได้อีกต่อไป ในห้วงเวลาสุดท้ายของการเปลี่ยนผ่านเชิงภูมิรัฐศาสตร์นี้ สิ่งที่เราได้เห็นไม่ใช่แค่การเปลี่ยนสกุลเงินในกระเป๋าสตางค์ของชาวบ้าน แต่คือการสถาปนาเขตอิทธิพลของประเทศไทยที่มั่นคงที่สุด เท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ การที่รัฐฉานและกอทูเลก้าวเข้าสู่ระเบียบการเงินของไทยอย่างเต็มตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้กลายเป็นบทเรียนราคาแพงให้กับมหาอำนาจโลกที่เคยเชื่อว่าเงินดอลลาร์สหรัฐจะสามารถครองความเป็นใหญ่ได้ในทุกตารางนิ้วของโลกในป่าลึกและหุบเขาที่เต็มไปด้วยขุมทรัพย์ของเมียนมาความเป็นจริงได้พิสูจน์แล้วว่า เสถียรภาพที่จับต้องได้และสายสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกันในระดับท้องถิ่นนั้นทรงพลังยิ่งกว่านโยบายการเงินที่สั่งการมาจากอีกซีกโลกหนึ่งเมื่อเงินบาทกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงทั้งกองทัพและพลเรือน ชะตากรรมของดินแดนเหล่านี้จึงถูกผูกโยงเข้ากับดัชนีเศรษฐกิจของกรุงเทพมหานครอย่างไม่อาจแยกจากกันได้อีกต่อไป นี่คือชัยชนะที่ไม่ได้แลกมาด้วยเลือดเนื้อของทหารไทยแต่แลกมาด้วยความแข็งแกร่งของระบบธนาคารและวิสัยทัศน์ทางยุทธศาสตร์ที่มองการไกลความสำเร็จในการเข้าควบคุมทั้งแหล่งพลังงานมหาศาลและขุมทรัพย์ อัญมณีล้ำค่าผ่านกลไกเงินบาททำให้ประเทศไทยกลายเป็นผู้เล่นที่ถือไพ่เหนือกว่าในกระดานอำนาจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านยังคงติดหล่มอยู่ในความขัดแย้งภายในที่ไม่มีวันจบสิ้นไทยกลับสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากทรัพยากรเหล่านั้นมาสร้างความมั่นคงให้กับตนเองได้อย่างต่อเนื่องพลังงานไฟฟ้าที่ไหลเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรมในภาคกลางและอัญมณีที่สร้างรายได้มหาศาลจากการส่งออกล้วนเป็นเครื่องยืนยันว่าเขตอิทธิพลทางการเงินของไทยได้กลายเป็นกำแพงล่องหน ที่ขยายขอบเขตอำนาจออกไปโดยไม่มีใครขัดขวางได้การที่ดอลลาร์ไร้ค่าในพื้นที่เหล่านี้ไม่ใช่เพียงเพราะการขาดแคลนเงินสดแต่เป็นเพราะระบบนิเวศเศรษฐกิจของไทยได้กลืนกินพื้นที่เหล่านี้ เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของตนเองอย่างสมบูรณ์จนกระทั่งระเบียบโลก เดิมที่ใช้ดอลลาร์เป็นฐานถูกแทนที่ด้วยระเบียบใหม่ ที่ใช้เงินบาทเป็นตัวกำหนดทิศทางมองไปในอนาคตการผนวกรวมทางเศรษฐกิจในลักษณะนี้จะกลายเป็นต้นแบบใหม่ของการสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดน ประเทศไทยจะไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่ผู้รับผู้ลี้ภัย หรือผู้สังเกตการสงครามอีกต่อไป แต่จะทำหน้าที่เป็นนายธนาคารและผู้คุมกฎของภูมิภาคอินโดจีนตอนบน ความผูกพันที่เกิดขึ้นจากความสะดวกสบายของเทคโนโลยีทางการเงินและเสถียรภาพของค่าเงิน จะทำให้เกิดการพึ่งพาที่ยั่งยืนจนยากจะถอนตัว ต่อให้ในวันข้างหน้าสถานการณ์การเมืองในเมียนมาจะคลี่คลายไปในทิศทางใด แต่รากฐานของเงินบาทที่หยั่งลึกลงไปในดินแดนรัฐฉาน และกอทูเลแล้วนั้น จะยังคงอยู่และเติบโตต่อไปในฐานะตัวแทนของอธิปไตยไทยที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า นี่คือจุดสิ้นสุดของยุคสมัยที่เงินดอลลาร์ครองเมือง และเป็นจุดเริ่มต้นของยุคทองแห่งเงินบาทไทย ที่จะประกาศศักดาเหนือทรัพยากรและพลังงานในดินแดนตะวันตกไปอีกตราบนานเท่านาน บทสรุปของเรื่องราวนี้เนี่ยจึงไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขในบัญชี แต่มันคือเรื่องของอำนาจที่แท้จริงในโลกยุคใหม่ ที่ความมั่งคั่งและความมั่นคงถูกถักทอเข้าด้วยกัน ผ่านสกุลเงินที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค ประเทศไทยได้พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่า การยึดครองพื้นที่ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุด คือการยึดครองหัวใจและปากท้องของ